สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 6 นะคะ กันยายน 2565 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนะคะพี่น้องนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีนะคะไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋านะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งคุณป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะเนาะป้าหมอยังคงเปิดนะคะดูดวงส่วนตัวนะคะราคา299นะคะดูครบจบทุกเรื่องนะคะและก็ แถมนะคะภาพมงคลนะคะภาพพักหน้าจอนะคะของคุณเบลล่านะคะโหราพยากรณ์นะคะให้ฟรีนะคะในราคา199ฉะนั้นพี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะก็ลงจองคิวได้เลยนะคะ รับนะคะโปรนี้รับจนถึงวันที่9นะคะเดือน9นี้ค่ะพี่น้องค่ะเชิญเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาทำนายดวงรายวันกันเลยในวันพรุ่งนี้นะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะใบแรกนั้นดูว่าก่อนหน้านี้น่าจะออกเดินทางค่ะพี่น้องนะเดินทางทำกิจทำการนะคะ ประสบความสำเร็จและในวันพรุ่งนี้ก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยโชคดีในเรื่องของบริวารคนรักบุตรบริวารนะคะคนในครอบครัวใครที่ทำกิจการร่วมกับครอบครัวนะคะก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์มากเลยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ส่วนนะคะไพ่แฮงแมนขึ้นนั้นพี่น้องวันอาทิตย์จะต้องระมัดระวังนะคะเป็นพิเศษก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนนะคะพี่น้องขาระมัดระวังจากกำเริบนะคะในวันพรุ่งนี้ดูว่าหัวห้อยหัวทิ่มนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องเดียวและก็พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็มีโอกาสที่จะออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะพี่น้องคะน่าโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ดูว่าจะตั้งดีนะคะในเกือบทุกเรื่องละค่ะยกเว้นเรื่องสุขภาพอันนี้ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะพี่น้องคะน่าดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะ เอาละเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขมาจากเลขที่บ้านของเราเป็นหลักค่ะพี่น้องเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข6นะคะมีเลข4นะคะมีเลข1 2 6 4 1 2ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะขออนุญาตจับไพ่แทนค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ รู้สึกว่าจะลงตัวนะคะดีขึ้นนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะไม่ว่างานหรือเงินนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นแม่ทัพนะคะกำกับในเรื่องของกิจการการงานอยู่เป็นผู้สั่งการอยู่และบางท่านก็นะคะรอคอยรอจังหวะรอโอกาสนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ และในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้ามือนะคะแต่ว่าก็มีรายจ่ายออกไปค่ะพี่น้องขานะ มีรายจ่ายออกไปนะมีความรู้สึกว่าจะต้องใช้เงินกับภานะนะคะของเราเช่นผ่อนค่างวดรถจ่ายค่าประกันรถนะคะนี่อย่างนี้เลยนะอันนี้มันเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้องวันจันทร์เนาะเราก็จะต้องใช้เงินเป็นปกตินั่นแหละค่ะนะแต่ทุกอย่างดูว่ารอและสิ่งที่รอนั้นน่าจะตอบโจทย์นะคะในทุกเรื่องสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าได้เป็นห่วงนะคะพี่น้องวันจันทร์นะเพราะว่าขึ้นไพ่ราชินีนะคะเอ็มเพรสเนี่ยนะคะไพ่เศรษฐีนีขึ้นนะทุกอย่างตั้งดีขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้น คือพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลข ประจำตัวของพี่น้องวันจันทร์เองค่ะ นะคะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข3มีเลข4มีเลข9นะคะแล้วก็มีเลข5ค่ะ3 4 9 5ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะมีทั้งไพ่ไม่ดีและมีทั้งไพ่ดีนะคะโดยเฉพาะไพ่เดอะซันนั้นเป็นไพ่ดีพี่น้องวันอังคารก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาอุปสรรคหรือใครที่มีปัญหาเรื่องความเจ็บป่วยเขาบอกว่ามีทางออกนะคะแก้ไขได้และค่อยๆดีขึ้นนะคะและในวันพรุ่งนี้ถือว่าดวงเปิดนะคะปัญหาต่างๆน่าจะแก้ไขได้แล้วนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่เดอะซันนะคะสุขภาพก็มีโอกาสที่จะรักษาหายนะคะถ้าขึ้นเดอะซันนะแต่สิ่งที่ไพ่ทักนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของหุ้นส่วนถ้ามีให้ระมัดระวังเรื่องหุ้นส่วนให้ระมัดระวังเรื่องของบริวารนะคะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังนะคะให้ระมัดยังคงที่จะต้องระมัดระวังสุขภาพอยู่นะคะในบางท่านนะคะและให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะพี่น้องขานะเพราะว่าขึ้นเด็กถือดาบนะคะดูว่าอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้และถ้าเกิดลงทุนลงหุ้นกับใครในวันพรุ่งนี้เลื่อนไปก่อนจะดีนะหรือว่าศึกษาหุ้นส่วนของเราให้ดีนั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้แต่ยังไงแล้วยังมีไพ่ดีอยู่สุดอยู่หนึ่งใบนะคะก็คือเดอะซัน นะ หมายความว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรคอยเชื่อในไพ่ยิปซีที่ชื่อว่าเดอะซันนะคะก็คือพบทางออกทางสว่างนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่มาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะพี่น้องคะนะ นอนเฝ้าด้วยความเพียรมาตลอดนี่เป็นเลขนำโชคของพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4193ค่ะ4193ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันนะ ดูนะคะพุธกลางวันว่าไงคะ พุธกลางวันยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะและในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วก็ยังมีคนนะคะ ช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนี่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหัวน้องหัวหน้าเนี่ยนะคะยังคงที่จะให้ความรักความเมตตาพี่น้องวัน พุธกลางวันเป็นอย่างดีนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังค่ะก็คือเรื่องของบริวารจะทิ้งภาระ ให้กับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้อย่างบอกก็คือทิ้งภาระงานไว้ให้นะคะหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวเนี้ยเราต้องรับภาระแทนนั่นเองรับงานแทนส่วนเรื่องเงินเครดิตการเงินดีขึ้นมีนายทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของเงินทุนใครขอเครดิตเอาไว้ก็มีโอกาสอนุมัติราคาเนาะถ้าขึ้นราชาเหรียญฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันนะถ้ากรณีอย่างที่ไพ่ชี้แนวทางออกมาเนี่ยนะให้มั่นใจได้นะคะในเรื่องของนะคะบริวารในเรื่องของงานนะคะโดยเฉพาะบริวารนั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้ก็ทิ้งภาระให้เรานะคะแต่มันไม่หนักหนาสากันนะคะเราก็ต้องรับภาระแทนเข้าไปนะคะเอาอย่างนั้น เอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็บอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของเราเองค่ะเป็นตัวเลขประจำตัวของเราเป็นหลักค่ะให้เลขอะไรคะมีเลข7 5นะคะแล้วก็2 3ค่ะ7 5 2 3ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะเป็นแนวทางจ้า พุธกลางคืนนะคะออกเดินทางหรือเปล่าคะพี่น้องคะเนาะโดย Chariot ใช้รถใช้ถนนนะคะและในวันพรุ่งนี้มีโปรเจกต์งานใหม่ๆมีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะ และก็พี่น้องวันพุธกลางคืนก็ทำทุกวันนี้ก็เพื่อคนในครอบครัวเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะดีหมดเลยค่ะนะคะมีโอกาสเปิดกิจการใหม่มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสเริ่มงานใหม่ๆนะคะพี่น้องคะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะดีเยี่ยมเลยจากพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากพาหนะของเราเป็นหลักค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข71นะคะและก็65 7165ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเป็นแบบไหนดูกันนะคะ ค่อนข้างที่จะหมุนเงินหน่อยนะคะพี่น้องคะเนาะเงินนะเข้ามือซ้ายออกมือขวาแล้วก็มีความกลุ้มใจเรื่องของการเงินพี่น้องคะเนาะเราก็ค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปนะเรื่องการเงินนะไพ่เขาชี้มาบอกว่าให้ประหยัดให้สุดๆนะคะประหยัดอดออมนะคะรู้จักจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วนะคะพี่น้องคะนะอย่ากลุ้มอยู่นะคะเรามาดูนะคะว่ารายรับรายจ่ายของเรานั้นเนี่ยนะคะที่มันไม่พอเพียงนั้นนะเกิดจากสาเหตุอะไรนี่นะจริงๆแล้วในบางครั้งนั้นเราก็นะคะคิดไปเองหรือเปล่านะคะฝืด นะฝืดนะคะไม่ได้ดั่งใจกับเงินที่ได้มานี่แม่เซ็งเลย ความหมายก็คือทำงานหนัก แต่ได้เงินน้อยนี่เห็นไหมคะยื่นถ้วยมาให้เนี่ยไม่อยากที่จะรับเลยอ้าวพี่น้องวันพฤหัสบดีบอก นะคะเหมือนกับว่าเศษเงินประมาณนี้นะในความรู้สึกเราทั้งสิ้นเลยค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีฉะนั้นโชว์ในเรื่องของการเงินอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะนะบริหารจัดการเข้านะคะพี่น้องค่ะนะได้มาใช้ไปหามาใช้ไปนะคะไม่เป็นไรค่ะหมดหาใหม่ป้าหมอก็ไม่รู้จะพูดแบบไหนนะคะป้าหมอก็เป็นเหมือนกับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะช่วงนี้ล่ะค่ะนะคะเรื่องเงินเนี่ย <laughs> นะคะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเป็นเหมือนกันหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันอย่าจิตตกค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เคยได้รับโชคลาภค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข2 9 4 4 2 9 4 4ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นจ้ะ พี่น้องวันศุกร์ก็ดูว่าจะยุ่งงานยุ่งยีรุงตุงนังนะคะยุ่งมากมายก่ายกองคือพี่น้องวันศุกร์นะคะ และก็ดูว่าจะเดินทางแบบไม่มีแปลนแล้วเดินทางบ่อยๆมากเลยช่วงนี้คือพี่น้องวันศุกร์นะคะ เรื่องของการเงินนะคะยังคงที่จะนะยังคงที่จะมีในลักษณะของการขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะแล้วก็พี่น้องมีความรู้สึกว่าเงินไม่พอเพียงเหมือนกัน นะอยากที่จะไปหางานทำนะอยากที่จะออกเดินทางไปหารายได้เสริมรายได้พิเศษหรืออย่างไรนี่ทำนายเรื่องเงินเป็นหลักค่ะนะคะนี่แล้วก็เดินทางเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราไปนั้นเนี่ยเงินน่ะดีกว่าที่เก่าป้าหมอก็ไม่ได้ห้ามนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะไปได้นะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ นะไม่ต้องห่วงคนข้างหลังว่าอย่างนั้นนะ โชว์ในเรื่องของการเงินและเรื่องของการงานนะคะและบริวารก็ไม่ค่อยโอเคนะคะขัดแข้งขัดขากันหรืออย่างไรเนี่ยนะคะยุ่งมีรุงตุงนังงานไม่เป็นระบบนะคะเหนื่อยเนาะอดทนค่ะพี่น้องค่ะอดทนค่ะมันเป็นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคุณป้าแดงบอก <laughs> เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นคุณป้าแดงบอกแบบนี้ป้าหมอเนาะนะฉะนั้นแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะคะเราต้องข้ามพ้นข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานั้นให้ได้นะคะพี่น้องวันศุกร์นะโอเคเนาะไม่มีอะไรค่ะพี่น้องค่ะนะทำใจดีๆร่มๆเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากภาณะของเราเป็นหลักค่ะนะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข5นะคะมีเลข5เลข168ค่ะ5168ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเป็นแนวทางค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะ พี่น้องวันเสาร์นะคะก็คือทำงานวนไปนะคะ งานเดิมๆงานเดิมๆนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็หมกมุ่นครุ่นคิดกังวลวิตกกังวลสงสัยในทุกเรื่อง นะคะและก็ให้ระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวาร นะคะคนในครอบครัวนะคะบริวารในที่ทำงานนี่ประมาณนี้และก็ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะแล้วก็ภาระงานหนักนะดันไปข้างหน้ารวบงานเอาไว้คนเดียว ลุย ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันเสาร์นะ <laughs> ยังคงยุ่งงานอยู่นะคะยังคงยุ่งงานอยู่นะคะพี่น้องค่ะและงานก็จะต้องทำคนเดียวลำพังด้วยนะไม่เป็นไรค่ะ นะคนวันเสาร์สักอย่างนะจะต้องชนะนะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะให้กำลังใจกันค่ะเอาละลดในเรื่องความวิตกกังวลและระมัดระวัง2เรื่องหลักๆนะคะพี่น้องนะค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่ ประจำตัวของเราที่เราเฝ้ามาด้วยความเพียรนะนี่นะคะ เป็นเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะ มีเลข 17 นะคะ และก็ 8 6 1 7 8 6 ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง 8 วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะและก็มีโชคมีลาภมีเงินเข้ามือค่ะ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้า